สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องปั่นไฟซูซูกิมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะครับแต่แต่สเปคนี่มันจะเป็นร้อยโวลต์นะแล้วก็ slash ด้วยห้าร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องน่าจะเป็นสองจังหวะนะเบนซินสองจังหวะนะ ผสม auto lube ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวผมขายถูกนะครับจริงๆเขาขายกันก็หกเจ็ดพันนะเราเอา สามพันห้าร้อย พอเอา สามพันห้าร้อย พอนะครับเดี๋ยวเราจะลองลองดูว่าผมก็ยังไม่เคยลองนะ เนี่ยผมเตรียมปลั๊กมาแล้วอันนี้เราจะเห็นไปพร้อมๆกันใครซื้อ สามพันห้าร้อย แต่ไฟหนึ่งร้อยสิบนะเราดูซิมันได้อะไรบ้างอันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับเปิด อันนี้โช้คนะโช้คน้ำมันนะ อ่ะพี่หนึ่งสตาร์ทดูนี่ก๊อกน้ำมัน นะครับดึงสตาร์ทดึงเบาครับไม่หนักครับ อ่าแล้วก็โช้คกลับครับ นี่ฮะเกจขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราลองดูลองดูว่า มันใช้กับอะไรได้บ้าง เอาแสงสว่างดูก่อนไหมแสงสว่างแสงสว่าง อู้ไฟออกแสดงว่าไปนาได้ไฟออก อ่ะพัดลมพัดลมพัดลม ลองพัดลมก่อน ลองพัดลมก่อน ไอ้พัดลมหมุนเว้ย นี่เกียร์อะไรวะเนี่ยเกียร์สาม พัดลมเกียร์สาม <laughs> เย็นเย็นอยู่พอได้เย็นเย็นนะครับ เออมันก็ทำงานได้นี่หว่า เอาไว้ไปนานะเอา สามพันห้าร้อย พอนะครับ สามพันห้าร้อย พอเอ้ยเย็นเย็นอยู่พัดลมเย็นอยู่ เนี่ยเย็นเลย แล้วก็ลองเสียบพร้อมกันดูสิพัดลมกับไฟ ได้เว้ยไปนาได้ นะครับไปนาได้พี่ สามพันห้าร้อย รวมส่งครับสวัสดีครับปิดเลย